ทดลองดัดนะครับ ตัวนี้ดัดได้โตสุดข้ออ้อย สี่สิบ มิลนะครับ แต่อันนี้เราทดลองกับเหล็กข้ออ้อยขนาด สามสิบสอง มิล ใช้งานร่วมกับปั๊มแบบสวิตช์เท้าควบคุมนะครับ เราพอแค่ไหนก็ปล่อยสวิตช์แค่นั้นนะครับ ถ้ากดต่อก็ดันอีก อ่า อันนี้ประมาณงอสุดนะครับ กดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้กลับ เดี๋ยวคราวนี้จะลองแบบ ดัดเข้าด้วย แรงดันขณะใช้งาน อันนี้ถ้าเกิดว่าดึงเข้าสุดจะได้เท่านี้นะครับ โอเค โอเค ทำงานปกติครับ พร้อมจะส่ง